เอาละครับช่วงนี้นะครับได้เวลาที่เราจะไปพูดคุยกับคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมนะครับตอนนี้คุณสนธิยานพร้อมอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณสนธิยานครับ
สวัสดีครับคุณทุกคนครับ
ครับ
ก็ วันนี้นะครับดูพื้นที่ต่างๆในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยฝนก็ เริ่มพรายพรมลงมา สถานการณ์น้ำท่วม นะครับ
ครับ
หลังจากที่ ได้สร้างความเสียหายในเขตต่างจังหวัดนะครับเหนืออีสานลงมาภาคกลาง อย่างขนาดหนักแล้วเนี่ย ตอนนี้สิ่งที่ต้องลุ้นระทึกกันก็คือว่า พื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ย จะรักษาเอาไว้ได้หรือไม่นะครับ
อือฮึครับ
ดูที่หนักที่สุดในตอนนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องพบเห็นกัน นอกเหนือจากการ วางแผนช่วยเหลือกันในเรื่อง เอ่อความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
สิ่งที่ต้องคิดก็คือเรื่องของ อนาคตหลังจากนี้ด้วยนะครับ
อือฮึ
เพราะว่า ไอ้แรงกระทบเนี่ยนะครับ มันไปหมดไม่ว่าจะเป็นภาค เกษตร นะครับ ภาคการค้าการขาย รวมไปถึงภาคอุตสาหกรรม นะครับ มีการประเมินนะครับว่าทางด้านเศรษฐกิจในขณะนี้นะครับความเสียหายเนี่ย จะต้องเจอนับแสนล้านบาท
ครับ
นะครับ ไม่สามารถที่จะ คิดเป็นอย่างอื่นได้ แล้วก็ดูในส่วนของส่วนอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ ที่หนักที่สุดแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แล้วนะก็คือ การที่น้ำไหลทะลักเข้าสู่ เขตนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ
ครับ
นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นเหมือนกันว่าการเตรียมการหรือการ เอ่อเรียกว่าการตั้งรับในการแก้ไขปัญหาเนี่ยนะครับ รัฐบาลก็ ไม่สามารถที่จะ วางแผนในการตั้งรับได้อย่างถูกต้องนะครับ
ครับ
เหมือนกับที่ท่านรัฐมนตรีปลอดประสพ ท่านพูดนะครับว่า ยอมรับว่าประเมินว่า น้ำนี่ นะครับ มามากเกินคาดคิดนะครับ ที่ นิคมอุตสาหกรรม โรจนะเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่เน้นไปที่ตรงนี้เนี่ยเพราะว่า นอกเหนือจาก ที่มันน่าที่จะเตรียมการตั้งรับได้นะครับเพราะว่า
อือฮึ
รัฐบาลหรือว่าผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า ขอบเขตของน้ำที่จะทะลักเข้ามาจะประมาณเท่าไหร่เพราะนั้นมีการเตรียมการให้พร้อม ก็จะสามารถที่จะ ผ่อนหนักเป็นเบาได้ นะครับเตรียมการจะรองรับยังไงไม่ได้ทะลักเข้าไปแบบนี้ เราไม่รู้นะครับว่าหลังจากนี้ไป การประเมิน ของ นักลงทุนต่างๆเนี่ยนะครับจะให้เครดิตกับประเทศไทยในเรื่องนี้หรือไม่ นะครับในเรื่องภัยพิบัติและจะทำให้การส่งเสริมการลงทุนเนี่ย ได้รับผลกระทบขนาดไหนอย่างไรนะครับ
ครับ
และการที่น้ำทะลักไหลรวดเร็วนี่นะครับ โอ้ยังทำให้มีผู้เสียชีวิตอีก เพราะผมคิดว่าณเวลานี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่เรา ควรจะคิดหรือพยายาม ที่จะมองกันเนี่ยนะครับก็คือ นอกเหนือจากการช่วยเหลือเฉพาะหน้า นะครับที่ระดมกันทุกทิศทุกทางนะครับตอนนี้ค่ายทหารทั้งหมดก็เปิด
อือฮึ
ให้ผู้คนเข้ามาอาศัยอยู่นะครับ ก็คือการช่วยเหลือในอนาคต ที่จะต้องมีการวางแผนและก็เตรียมการเสียตั้งแต่ตอนนี้นะครับ แม้ภาพความเสียหายในการสำรวจเนี่ยนะครับอาจจะสำรวจไม่ได้แต่มันสามารถที่จะตั้งแผนแล้วก็มองเห็นสิ่งที่จะได้รับผลกระทบได้ ว่า อ้าวภาคเกษตร ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับในทั้งสามสิบ กว่าจังหวัดเนี่ยนะครับมีอันไหนเป็นพื้นที่ไหนเป็นข้าวเป็นสวนเป็นไร่เป็นนาเป็นอะไรยังไง มีประมาณเท่าไหร่ นะครับ ครัวเรือนที่จะประสบ เนี่ยประมาณเท่าไหร่ นะครับจะทำให้เรามีผลผลิตในการที่จะ เพียงพอกับการบริโภคไหมหรือการส่งออกการค้าการขายจะเป็นยังไง จะต้องเตรียมเม็ดเงินจำนวนเท่าไหร่ ที่ใช้ในการฟื้นฟู และมีแผนอย่างไร ในการที่จะ ฟื้นฟูและลำดับให้ สภาพของชีวิตพี่น้องประชาชนกลับมาเหมือนเดิม นะครับ
ครับ
ทางด้านภาคอุตสาหกรรมนะครับ จะทำอย่างไรจะเป็นอย่างไร นะครับจะลำดับ ความสำคัญเรื่องไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ รัฐบาลก็ต้องประกาศแล้วก็เตรียมแผนเยียวยา ให้ชัดเจนตั้งแต่ตอนนี้คือทำควบคู่กันไปนะครับทำควบคู่กันไป มิฉะนั้นแล้วนะครับเมื่อถึงเวลานะครับ ก็ จะได้ดำเนินการต่อทันที ประเด็นต่อมานี่นะครับ
ครับ
สำหรับ ภาพความรู้สึกในการการเมือง ที่เกี่ยวข้องกับน้ำท่วมในขณะนี้นะครับ นอกเหนือจาก ความพยายามในการที่จะหาประโยชน์โจมตีกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ ผมเห็นใน เฟซบุ๊ก ต่างๆแล้วก็อยากจะเรียน ต่อ พี่น้อง นะครับคนไทยนะครับเพราะว่า น้ำที่มาเที่ยวนี้นะครับ ไม่แยกสี ไม่แยกพวก ไม่แยกอุดมการณ์ทางการเมืองหรอกครับ ท่วมทะลักไปหมดนะครับ เมื่อท่วมทะลักไปหมดนะครับความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของคนไทยเราทุกคนนะครับ ที่ต้องเห็นอกเห็นใจแล้วก็ ช่วยเหลือกันผมอยากจะรณรงค์ นะครับ ในเรื่องของความรู้สึกเหล่านี้นะครับ เพราะว่าในงานนี้ จะเห็นอยู่เรื่อย แหมพื้นที่นี้ เป็นพื้นที่คนสีแดงอยู่ เห็นไหมมีบัตรเพราะว่าเอาเลือดไปเทใส่แม่ธรณีบีบมวยผม คือเวลาพูดถึงแม่ธรณีบีบมวยผมเนี่ย
ครับ
ก็เพราะว่า มีนะครับ ตำนานในพระพุทธศาสนาว่าตอนที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับตรัสรู้ บรรดามารทั้งหลายก็ไป รบกวนไปขัดขวางในการเผยแพร่ธรรมะนะครับ พระแม่ธรณี นะครับก็มาบีบมวยผมให้น้ำท่วมจนมารเหล่านั้นเนี่ยต้องหยุดการกระทำไป ก็หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาว่าเนี่ย เป็นเหตุจากการที่ มีการที่เอาเลือดไปเทนะครับแล้วก็เนี่ย มันกำกำลังตามชดใช้นะครับในบางจังหวัดสำหรับสิ่งที่คนเสื้อแดงอยู่ซึ่งผมคิดว่า ไม่น่าที่จะเกิดความรู้สึกเหล่านี้กันนะครับ
อือฮึ
ตอนนี้ไม่น่าจะมีแดงมีเหลืองมีเขียวมีน้ำเงินมีอะไรอะฮะ
ครับ
สิ่งที่เรามีก็คือ โอกาสของความรู้สึกที่จะผสมผสาน ความรู้สึกนึกคิดในการที่จะ ช่วยเหลือกันสร้างความรู้สึกในการเห็นอกเห็นใจ ร่วมกันระหว่างคนไทยนะครับโอกาสอย่างนี้เลยครับเป็นโอกาสดีที่จะได้เห็นความปรองดองที่เกิดขึ้นในประเทศเพราะเป็นการปรองดอง ภายใต้ ความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสและเป็นความเดือดร้อนที่ไม่ได้เกิดเฉพาะนะครับจะส่งผลกระทบกับพวกเราคนไทยทั้งประเทศไม่ว่าเราจะอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมหรือไม่ก็ตามนะครับ ก็อยากจะเปิดประเด็นใน สัปดาห์นี้นะครับอย่างนี้นะครับ เห็นอกเห็นใจกันนะครับ ไม่ ซ้ำเติมไม่กล่าวว่าร้ายกันในสถานการณ์อย่างนี้ถือโอกาสนี้แหละครับปรองดองอย่างแท้จริงไม่ใช่ปรองดองจะเรื่องความคิดทางการเมือง ปรองดองกันด้วยการเทน้ำใจเข้าหากันช่วยเหลือกันครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสุริยานครับ
สวัสดีครับ
ครับก็เอามาเน้นย้ำมาขยายให้เห็นภาพที่แจ่มชัดมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมโดยเฉพาะประเด็นที่คุณสนธิญาณทิ้งท้ายเอาไว้นะครับเรื่องของสีไหนก็ตามทีนะครับตอนนี้ต้องละลายกันหมดนะครับเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของน้ำท่วมเพราะว่าถือว่าลำบากกันทุกคนแล้วก็ต้องการพลังใจพลังแรงกายนะครับของพี่น้องคนไทยทุกคนจริงๆนะครับอย่าเลยครับที่จะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันเกี่ยวกับสถานการณ์ในแง่มุมแบบนี้นะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือทีนิวเปิดประเด็นร้อนนะครับประจำวันจันทร์นะครับที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับตลอดทั้งวันนะครับสถานีข่าวสารของประเทศ tnewstv แห่งนี้จะเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมในแต่ละพื้นที่มารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ